ยิงไปอยู่ปุ่นกะโป้ยิงแม่
ไหลหางที่นี่ เอาไหมไหม
ผู้นำครับผู้นำร่วมครับเอ็มเออครับ
สุดยอดแล้วตีเบสหนาวสายตึกสายตึกเลยเหรอ
สงครามระหว่างผู้หลวงชัดเอ็มเออและอีท ลาพ่วมครับ เอ็มเออกำลังเป็นผู้นำครับตัวที่สามครับปลารวม ครับนี่คือผู้นำครับเอ็มเอ๋อเอ็มเอ๋อพารวยเชียงราย จากผู้นำเป็นผู้ตามครับอีทลาบคว่ำเชียงราย
แบบว่านี่แบบสองรางวัลนะพันกับห้าร้อยนะ ได้แบบสองรางวัลนะเอ็ม สองรางวัลไปป่ะ
ผู้หลวงชัดกำลังล้างอันดับสามนะครับอันดับสุดท้ายนะครับมีสามรางวัลนะครับ
จะติ้วเลยครับสาวปอนครับไม่ต้องตามครับไม่ต้องตาม ปดขาปดขา ตัวเดียวอยู่ สามหนึ่งอ่ะ
กี่ตัวแล้วครับกี่กี่ตัวแล้วครับ สองตัวใช่ไหมครับ จากผู้นำไปผู้ตามรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ากระจ้างมันเจ็ดร้อยพี่เอาหกร้อยแล้วก็ให้ เป้ค่าไปเอาร้อยหนึ่ง
ดูดูที่กล้องครับ ทำไมอ่อนอย่างนี้ครับ
รักแกนะ สองตัวจะมาจากนี้นี่
อันนี้ทีมงานครับทีมงานอีทลาบความครับ พี่ คุณเจนะครับเจพี่เจ
เอ็มมึงก็จะเอาคืนนึงมั้งเนี่ยจริงอ่ะ
เอ๊ะตัวกระขว้างกระห้างห้างมันก็
ไอ้นี่มาอย่างนี้ ตามมาอยู่นี่
โอ้อีกก้อย
ครับ ตำรวจที่รับชมครับ มาตรวจเยี่ยวเอ็มเออด้วยครับ
จะไปกดมันแล้วมันเก็บมาไง จะไปกดมันดิเหรอ มาเพ่มาเพ่ไอ้ไอ้เพ่ไอ้เพ่อะไรเพ่ เฮ้ย จะกลัวนะ
เอาละครับตัวละห้าร้อยครับตัวละห้าร้อย เอาละครับตัวที่สี่ครับแล้วครับ เดิมพันที่ตัวละห้าร้อยครับตัวที่สี่ครับ บอกเลยครับอย่าสูบเยอะครับ เก็บเก็บเขี้ยวครับเก็บเขี้ยวด้วยอย่าเงี้ยเขี้ยวเงี้ยกลางนะพี่
สามโกหลงสองแล้วก็
เบาได้เบาครับ ยาเสพติดมันไม่ดีครับ เสร็จจากการตกปลาต้องตรวจโดบด้วยนะครับ
เอามาสองยายาก็ขาด ปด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 
เอาดูกล้องนะครับ เลดี้ปลาปามครับ
ต้องกี้เลยครับ โอ้ สาม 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 สาม
ว่าถามเจ้าของไอ้คนจดบน
สามไอเอ็มไอสาม
คืนละกันกี้
ขึ้นเราขึ้นเรา
สี่ สี่สาม
สี่อีสาม
อีขึ้นแล้วเหรอสามแล้วเหรอ
กังวลอะไรครับ คุณกลัวตำรวจหรือว่าคุณกลัวโดนแซงครับ
ระวังง่อนครับ
กว่าตำรวจจับอ่ะ ไปเฮียมันปากขี้ไงเนาะขี้เด็ดเนาะเฮ้ยเฮ้ยเจอกันมาครับ
สาวไอ้เจ๊ กากระชัง
เออของผมประธานเพชรหลวงแน่
นักกีฬาขอมีน้ำใจนักกีฬาด้วยนะครับ เอาละครับปลาขึ้นหนึ่งตัวครับอีกห้าร้อยบาทครับ อยู่ที่เอ็มเออร์เลอร์
ฝีมือคนอะไรอ่ะแต่โดนแต่เนี่ยมันต้องมีแท็กติกกันเนาะ
ปากปากเล็ดเอามาได้
เอาละครับ เดิมพันตัวที่ละห้าร้อยครับตัวละห้าร้อยครับครึ่งชั่วโมงก็ได้เยอะก็ได้ห้าร้อยครับนับเป็นตัวนะครับ
น้ำจับนี้สองเมตรก็ได้ แม่หันตายยังเขาโค้งเขา เอาสามตัวที่สามยก
ปหลวงสาม
อ่านะครับ ตัวที่สามครับเดิมพันนะครับห้าร้อย
ตัวที่สามยก เดี๋ยวเขากระพุดหมดเลยนะเดี๋ยวกระพุดก็รุดแล้วนะเขาอะ มาไล่สด
ครับผู้หลงชายกำลังตีครับอันดับสองครับนำที่สาม
ตาม
สามตัวครับ
ติดติดครับ โอ้โหปั้นอย่างงามอีกอ่ะ
ตามมาติดติดครับ
มาติดติดครับไม่กลัวครับ
ลงไม่ยังไม่ได้มัน
เวลายังเหลือเยอะครับ
ไอ้ยา
ปั้นนี่ลงปุ๊บปุ๊บเลยนะ สี่อยู่ ก็คิงคิงต่อไอ้เบรกอ่ะ
นำอยู่ที่ห้าตัวแล้วครับ
คิงต่อไอ้ตัวไปยังไง
จากตกปลาก็ไปจดโดบกับนักกีฬาด้วยนะครับ
ต้องต่อไอ้ตัวเอ้ย คิงไอ้กับกรรมการไอ้กล่องเชียร์เนี่ยกันเนี่ย
เอาสิบนาทีสุดท้ายครับสิบนาทีสุดท้ายครับ สิบนาทีสุดท้ายครับ
เอาไปเล่นไพ่โจรผมอ่ะ
เป่า ใส่กระดอยแข่งจด
โอ้
ใส่กระดอยพอแข่งจดอ่ะ
ตีไปนะตีไปนะ
ยาว
กูเอากระดาษกับกูไปดู
มันตก
จากผู้นำกลายเป็นผู้ตามครับ อิดลาพ่วม ลาพ่วมอีกตามเคยครับ
แกนน่ะเจ็ดแกนน่ะ
กูเนี่ยไปบ่ได้เลย ฮะ เอาไปบ่นะ มูให้หนึ่งเอา
ขอต้อนรับครับนุเบี้ยวนะครับนุเบี้ยวครับเป็นกำลังใจให้พี่เอ็มเอ๋อครับผม โอ้ยว้าว
โดนเนี่ยไม่
เอ็มเอ๋อวัดว่าวครับ
เฮ้ยว่าเป็นไผนี่เหรอเฮ้ยเอ็มไปไกล
โหลใจเย็นค่ะ เอาปากขึ้นโป๊กอะ
เรือล่าลุ้น
เขายอมหมดอ่ะ
ดีซีแล้วป่ะ
เขามาเขายอมหมดเหรอเรา
ดีซีแล้วป่ะ ดีซีแล้วป่ะ เอาละ
มาไหน
เอาเอาเอาเดี๋ยวอาหารเดี๋ยวเอา เอาละเอ็มกับเอ็มจะเบยมันจะกลัวเฮ้ย
เอาละครับพลหลวงชาตรีตื้นครับผม
แล้วครับสี่ตัว
โหลเขายอมหมดอ่ะ
นะครับตัวนี้นะครับตัวเล็กๆนะครับไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ตัวเล็กๆนะครับนะครับเอาขึ้นจับปลาขึ้น
ครับเช็ค
เอาปวดปลา สวัสดีซีสวัสดีซีแล้วนะ
ครับ
โอเค
เริ่มโตแล้ว
เตรียมตัวตั้งมาเอ็มล่ะ
เริ่มโตตั้งตั้งเนี่ยมา
เอาละป่ะ
โอ้ย ผู้นำใจไม่ดีครับ ใจสั่นๆ กลัวโดนเซงหรือว่ากลัวตำรวจก็ไม่รู้นะครับ
เอ็มหนาวแน่ตีเบสเด้อ นะขออภัยตีเบสนะตีเบสสวยก้า
ดูท่าครับดูท่าครับดูท่าครับ ดูท่าครับดูท่าครับ
เอ็ม เร็วโดนเนี่ย เร็วโดนเนี่ย
ผู้หลงชัดครับ จะตีตื้นตัวที่ห้าได้เลยครับผู้หลงชัดอ้าวหลงชัดวัดป่าครับอ้าว
ตัว
ผู้หลง ผู้หลงชัดวัดเบ้าเลยครับ
เหลือเวลาเท่าไหร่
สิบห้านาที
เก้านาที
เหลือเวลาเก้าเลยครับ
โอ้ผู้หลงน้ำอยู่
อันดับหนึ่งครับ เอ็มเออพารวย อันดับสองผู้หลงชาตินะครับ อันดับสามครับจากอันดับหนึ่งตกไปอันดับสามครับอีทละความ
อ่ะมีต่อให้ตัวอยู่แล้วเราผ่านเดียวขวางกับพี่ยังได้กับพี่ว่าพอไปพอไปพอไปเว้นพอไปเว้น
ขอต้อนรับคุณพัฒนาด้วยครับเป็นกำลังใจให้คุณอีทครับ
มีต่อให้ด้วยนะครับมีต่อให้ด้วยนะครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับอย่าดมไหมครับ
ว่าเดี๋ยวนี้ เมย์มันยี่สิบตัวแล้ว
ห้าห้าบาทสายอ่ะ
ห้ามหันละเบย
สายแล้วมึงเอ้ย สายเช็คเอากะ
เอ็ดเอาขึ้นนะไม่ไปมันมันขยึกขยึกอยู่ไอ้เดี๋ยว
บานสายก็เช็คสายเอากะ
เอาละครับ
ดึงสายดึงสายเช็คสายเอากะ
พอหลวงชาติครับพอหลวงชาติครับ อ่า จะขึ้นเป็นผู้นำไหมหรือเปล่าครับผู้หลวงชาติ
ดูตีเบสกันดูการตีเบสอ่ะ
โอ้ครับครับผม
มางัดมา
อิดละพร้อมกำลังงัดปลาตัวที่สามนะครับ โอ้ตัวที่สี่ครับพอดีครับ จากอันดับหนึ่งครับจากนำสองศูนย์ครับกลายเป็น <laughs> จากนำสองศูนย์กลายเป็นตามสี่ห้านะครับผมอันดับสุดท้ายนะครับ พอหลวงชาติครับกำลัง พอหลวงชาติหลุดอีกแล้วครับ
รถปลาไหนกิม กิมอยู่ไหน อ่าซีซีเต้า
เดี๋ยวจะติดตามชมเอ็มเอ๋อพารวยครับ
เอ็มห้าเด็กๆเอ็ม
เอ็มครับอย่างเงี้ยเขี้ยวครับเดี๋ยวลองเขี้ยวเกาหล่อนครับ
เอ็มขี้โกงหรือเปล่า เอาแล้วหกแล้วเอ็มหกแล้ว
เอ็มขึ้นตัวที่หกครับขึ้นตัวที่หกครับตัวละห้าร้อยครับ เอ็มเมื่อกี้ก็ได้หนึ่งคันไปแล้วรับรางวัลไปแล้วครับสองพันห้าร้อยบาท
ซับขาล็อก
เออ
เอ็มซับขาล็อกเลย เอ็ม ซับขาล็อก
ตัวที่หกขึ้นมาแล้วครับตัวละห้าร้อยบาท ตัวละห้าร้อยนะครับ
ตัวละห้าร้อยนะครับว่าที่มันจะได้นะ อ้าวพระหลวงหลุดแล้วครับตัวละห้าร้อย
เอ็มเออตัวที่หกขึ้นมาแล้วครับตัวละห้าร้อย
เอ็มเออได้กินอยู่แล้วครับตะกี้กินไปแล้ว
พ่อหลวงครับจอมปลาใส่ขอเบ็ดด้วยครับไม่ใช่ใส่แต่สายครับวัดไม่ติด
เอ็มเอ็มเออบอกทำไมมามันแรงดีกว่าบ่ายนี่ฮะมาเล่นแบบว่าละ มาเล่นตัวห้าร้อย
เกมการแข่งขันถึงจะปานครับแต่เอ็มเบอร์ เอาคืนครับ
มันแรงฮะมาเล่นนี้ดีกว่านี่ตัวห้าร้อยบอม
บอม บอมกลัวแข่งนะครับไม่ใช่ไหมพี่หนุ่ย
กิน ขาละห้าร้อยครับตัวละห้าร้อย
ใช่ครับ
สามขาก็พันห้าครับ
ต้องการเงินด่วน มาดิมาเรียกลูกน้อยอยู่
ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับโดนกรรมการโดนกรรมการตัดสองตัวนะครับ
มาดิมาเลี้ยงลูกน้อยอยู่เนอะ
อาหารหาปั้นละสองร้อยนะเบม
การแข่งขันในตกปลาสวายนะครับที่บ่อแม่คำอำเภอแม่จันนะครับตัวละห้าร้อยบาท
หลอกไปอย่างนี้ปหลวง
นำด้วยเอ็มเออร์เลอร์หรือเอ็มเออเชียงรายนะครับศิษย์พ่อดำในอดีตนะครับ
งามบ่
เมื่อก่อนตีมวยอาชีพครับโตมาครับขายยาอาชีพครับเลยอดะ เลยดับอนาคตนักมวยครับ
โดนโดนสองนักอ่ะเออเลย
ไม่ครับ
เดี๋ยวกรรมการโค้งมัน แล้วก็บอกนอนเนอร์นอนเนอร์
เอาวัดอีกแล้วครับตัวที่เจ็ดครับตัวละห้าร้อยตัวที่เจ็ดครับ
ไอ้ย ไอ้หลุดแล้วหลุดแล้ว หลุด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 
เหลือสิบนาทีสุดท้ายครับเอ็มเออน้ำอยู่ที่หกตัวครับ
ไอ้ทีโดนตีตื้นเนอะโดนเนอะไอ้ปลาหลวงแล้ว
พอหลวงชาตีตื้นมาตัวที่หกแล้วครับ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโดนปลาหลวงเนี่ย
ตัวนี้มันนับสองแต้มเพราะว่ามันตัวใหญ่
มีด้วยเหรอ
มันตัวใหญ่อ่ะ
ปลาหลวงมี
ตัวตะกี้แล้วบรถนี่นำแล้วเนี่ยสามตัวฮะ
ปลาหลวง เขาว่าถ้าอาร์ตไอ้หน้าไม่สามแต้มเลย
ถ้าลงไปอันนะ
ครับ
นี่หกตัวมันที่กู อันเดี๋ยวอันเดียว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 
อ๋อนี่เนอะสตางค์อะ
อ่าครับครับ เจ๊ขวัญยอมนะครับเจ๊ขวัญยอมครับ
เอาไปเลย
ยอมครับมาครับนี่เงินครับนี่เงินครับ
ยอมจ้าคนหลวงยังบอกยอม
อ่านี่คือนี่เงินรางวัลนะครับ
ยอมจ้า
ปลาหลวงได้ห้าตัวเนาะ
หกตัวนี้แล้ว
ห้า
แต่กรรมการและผู้แลสดขอยืมแตงไพโจรก่อน
ขอฮักไปก่อนสองพัน
อันนี้คือเงินรางวัลทั้งหมดนะครับ ตัวละห้าร้อยบาท
ยิงนี่วอ
โอ้ยรุด เอาละยิงรุดเลยว่า
เอาละปลหลวงมีโอกาสละตัวนี้ปลหลวงได้ละ
มาเก็บมาเป็น เปลี่ยนกัน มากูขอกดดันเขาล้อกดดันเขายิงลูกหน่อยหน่อยฮะ เวลาเวลาขอดูให้หน่อย
แล้วผมเรียก
สองนาที
เหลือให้สามนาที
สาม
เหลือเวลาสามนาทีครับใครจะรับขันนี้ไปครับตัวละห้าร้อยบาท
สี่ห้า
ผู้นำครับเอ็ม
ไหนเว้ย
นำด้วยครับเอ็มเออต่อใช้นี่ติดหีลูกโดยตองนะครับผม
เสื้อมัน เออ ไปมือมันเนี่ย เสื้อมันมันต้องเอาคนเดียวไง เอาแล้วมันต้องจ่าย จริงเหรอ
พอแล้วครับพอแล้วครับ พอแล้วครับ
เดี๋ยวมันลดเดี๋ยวมันลดเดี๋ยวมันลด
มาดู
ก็สายก็สาย แค่สาย โดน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 
โดนกันโดนกัน
โดนโดนโดน
คุณนำครับผม วันนี้รับครับ
สายเพละเพละ
สามพันบาทนะครับ แดกปลาประจิตตัวครับผม ติดตามชมชีวิตเอ็มเอ๋อ จากนักมวย จากนักมวยสู่สู่เด็กเดินยานะครับโตมาเป็นเด็กตกปลานะครับผมดีนะครับที่เลิกมาตกปลานะครับ พอครับ นักกีฬายอมแพ้ครับ ไปเมอร์ครับ รับเงินไป ชั่วโมงนี้ เอ็มเงินด่วน
ทำนาทีทำนาที
นาทีเอาแล้วนาทีมันต้องจมแล้ว
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับผม
ปหลวงได้ห้าตัวอยู่ ตัวที่เจ็ดแล้วจมอย่าง
เดี๋ยวให้ น้องเบนครับน้องเบนครับการถือกล้องหนะครับกรรมการจะจะจะมอบเงินนะครับ รับไปครับ เจ็ดพัน บาทสำหรับเอ็มวันนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ แล้วครับไอ้ไอ้นี่ครับ พวงมาลัย เกียรติยศครับผม
นี่เวลาใช่เวลามันมงอะไรมาเดี๋ยวก่อน แล้วมันต้องเอาตีจับเลย วันที่เจ็ด